มาต่อกับบอลนะคะยังอยู่ในนะคะ mai Forum 2022 นะคะโอ้วันนี้ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ยังมีอีกหนึ่งผู้บริหารนะคะเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงเลยนะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันหน่อยนะคะกับบริษัทPACOค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะโอเคบอลขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่าในตัวของPACOเราทำธุรกิจอะไรแล้วก็แนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ครับ ผมนะครับธเนศเลิศขจรกิตินะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของทางบริษัทPACOนะครับ หรือชื่อเต็มๆ คือ
ค่ะ
President Automobile Industry ครับ
ค่ะโอเคเราทำธุรกิจอะไรบ้างคะ
เราเติบโตมาจากธุรกิจอะไหล่รถยนต์ครับเป็นอะไหล่แอร์รถยนต์เป็นหลัก
ค่ะ
เราขายส่วนใหญ่จะเป็นafter
อ่า
market หรือเป็นการทดแทนอะไหล่ซ่อมครับ
อ่ะ ค่ะ อืม
มีทั้งส่งออกแล้วก็ขายในประเทศ
ค่ะ
น่าจะประมาณส่งออก 60% ในประเทศประมาณ 40%ครับ
อืมค่ะอย่างนี้ในปีหน้าเนี่ยเราวางแผนการเติบโตไว้ยังไงบ้างการขายชิ้นส่วนอะไรทดแทนของแอร์นี่จะเติบโตเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรคะ
ก็ปีหน้าเราคาดว่ามันยังเติบโตต่อไปนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
demand ของปีนี้ค่อนข้างจะสูง
ค่ะ
แล้วทางบริษัทเองก็ได้รับออเดอร์ยาวไปถึงปีหน้าแล้วครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าปีหน้าเติบโตแน่นอนครับ
อืมออเดอร์ที่ได้รับบอกเป็นตัวเลขได้ไหมคะตอนนี้เยอะแค่ไหนแล้ว
โอ้ผมขอตอบเป็น backlog แล้วกัน
อ่า backlog ค่ะ
ก็ถึงประมาณQ2 ปีหน้าแล้วครับ backlog
โอ้โหยาวไปถึง Q2 ปีหน้าเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราผลิตแล้วก็ส่งมอบทันไหมคะเยอะขนาดนี้
ก็ตอนนี้นะครับทางบริษัทก็มีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น
ค่ะอืม
โดยการซื้อเครื่องจักรลงทุนเครื่องจักรแล้วก็เปิดกะกลางคืน เพื่อให้ตอบรับกับความต้องการของลูกค้าครับ
ค่ะ ค่ะเราจะใช้เงินลงทุนซื้อเครื่องจักรอีกเท่าไหร่แล้วมันจะเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันที่จริงมีเครื่องจักรเข้ามาแล้วที่กำลังจะเริ่มรัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้เนี่ยเราลงทุนไปไม่ถึง 50 ล้านละกัน
ค่ะ
ขอแจ้งคร่าวๆ แล้วก็ในอนาคตก็คือน่าจะเร็วๆนี้จะมีการลงทุนเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องจักรที่เป็น automation
อืม
เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตเราหวังว่าปีหน้าเราจะเพิ่มได้ 20% ครับ
อื มค่ะยังเพียงพอไหมคะตัวเครื่องจักรที่เราจะลงแล้วดูอยู่ตอนนี้
คาดว่าอาจจะยังไม่ถึงกับพอ 100%
ค่ะ
คือทางบริษัทก็ยังอยากกลับไปเปิดแค่กะเดียวอยู่เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายตอนกะกลางคืน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าทางบริษัทก็จะใช้พลังงานจากโซล่าเยอะ
อื
เราก็ยังอยากกลับไปใช้กะกลางวัน
ม ค่ะ
ก็คิดว่าธีมปีหน้าก็ยังขยายต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมีกำลังการผลิตเพียงพอสำหรับลูกค้าครับ
อืมค่ะกลุ่มลูกค้าของเรานี่เป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างคะ
กลุ่มส่วนใหญ่ ๆ เลยจะเป็นกลุ่ม after market ครับ ก็คือกลุ่มทดแทน
อืมค่ะ
อันเนี้ยจะกินประมาณ
ค่ะ
95%
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีธุรกิจใหม่ที่เราเริ่มเข้ามาจับก็คือเป็นกลุ่ม OEM กับ OES ก็คือส่งเข้า
ค่ะ
ตัวผลิตรถใหม่กับ
ค่ะอ่า
ส่งซ่อมตามศูนย์บริการ dealer
อืมตัวธุรกิจใหม่แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ OEM OES
เป็นเพราะว่ามันเป็นธุรกิจใหม่เราเลยมองว่ามันดี น่าจะมีการเติบโตที่ก้าวกระโดดในปีหน้าในสองกลุ่มนี้นะครับ
อ่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ โดยเฉพาะตัว OEM ที่เราคาดหวังว่าหลังจากมันมีการลงทุนในกลุ่มการผลิตรถยนต์ในเมืองไทยมากขึ้น
ค่ะ
บางส่วนจะเป็นลูกค้าเรา
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ ส่วน OES เราก็มีคุยกับพันธมิตรหลาย ๆ เจ้า
ค่ะค่ะ
ในอนาคตอาจจะเห็นพาโก้ผลิตให้อีกหลายแบรนด์
อืมค่ะเป้าหมายการเติบโตในปีหน้าล่ะคะเราตั้งเป้าหมายยังไงบ้างสำหรับปี2566
ที่จริงทางบริษัทก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
จากที่ รู้จักทาง CEO แล้วก็ทางบอร์ด ก็คาดว่าประมาณแถวแถว20%เขาน่าจะตั้งเป้าแถวแถวนั้นครับ
อืม ก็ยังเป็นตัวเลขที่เรายังเติบโตได้เนาะ
สบายครับ เราต้องพูดอย่างนี้
<laughs>
ด้วย demand ที่เกิดขึ้นปีนี้
อ่าโอเคค่ะค่ะ
ในฐานะฝ่ายขาย
ค่ะ
เราคาดว่า
ทำงานหนักไหมทำงานหนักไหม
<laughs> เนี่ย
CEO ดุหรือเปล่า CEO ดุหรือเปล่า
ใจดีครับใจดี CEO ใจดี
อ๋อใจดีใจดีโอเค อ่าโอเคค่ะ
<laughs> ก็คาดว่าทำได้ครับ
อืมยังเป็นตัวเลขที่ทำได้
ทำได้ครับ
ค่ะการเติบโตเนี่ยนอกจากตัวธุรกิจใหม่เนาะ OES กับ OEM มันจะมีส่วนไหนที่ drive ให้เราเติบโตได้เพิ่มขึ้นอีก 20%นะคะ
ที่จริงตัว after market เองเนี่ยเราตั้งแต่ปีนี้
ค่ะ
ปีที่แล้วแล้วปีนี้เนี่ยเราก็มีการขยายไปธุรกิจอื่น ๆ ที่นอกจากแอร์อยู่แล้ว
ค่ะ
เราคาดว่าปีหน้าเราจะขยายมากกว่านี้ ซึ่ง
ค่ะ
บางส่วนก็ยังพูดไม่ได้เนื่องด้วย ยังไม่ได้เป็น Public นะครับก็แต่ว่าเราก็เป็นทิศทางที่เรามองอยู่
อ่าค่ะค่ะโอเค
เราก็อยาก จะขยายในอะไหล่อื่น ๆ ของรถยนต์ อันเนี้ยก็จะ
ค่ะค่ะ
drive grow มาก ๆ โดยเฉพาะในกลุ่มของ
ค่ะ
after market ครับ
อืมถามเรื่องต้นทุนหน่อยค่ะตอนนี้ต้นทุนในส่วนของการผลิตของเราปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือไม่เรามีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเทียบกับ ต้นปีเนี่ย
ค่ะ
ต้นทุนลดลง เนื่องด้วยว่า ส่วนหนึ่งของต้นทุนเราก็มาจากอลูมิเนียม
ค่ะ
แล้วเมื่อต้นปีเนี่ยอลูมิเนียมก็จะค่อนข้างจะสูง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอลูมิเนียมลดลงมาอยู่แถวแถว 2,000 กว่า
ค่ะค่ะ
เหรียญต่อตัน
จ้ะ
นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นผลบวกต่อต้นทุนวัตถุดิบ
อ่าอ่า
ส่วนต้นทุนอื่นๆ เราก็เริ่มใช้เครื่องจักรมากขึ้น เพื่อลด
ค่ะ
ต้นทุนค่าแรง
ค่ะ
แล้วก็ เราก็มีการลงทุนโซลาร์เซลล์อย่างที่แจ้งไว้ก็คือเพื่อลดต้นทุนของพลังงานที่เราใช้
ค่ะ
แล้วก็ในปีหน้าอาจจะมีการลงทุนโซลาร์เซลล์มากขึ้นครับ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักปาโก้มากขึ้นค่ะ
ก็อยากฝากพาโก้นะครับ เป็นน้องใหม่ใน mai แต่ว่าเราก็อยู่ในตลาดนี้มากว่า 30 ปี
ค่ะค่ะ
แล้วก็ เราคิดว่าตลาดรถยนต์เป็นตลาดอะไรที่ยังโตต่อไปในอนาคต โดยเฉพาะในกลุ่มรถอะไหล่ทดแทนนะครับ เรายังมองอนาคตค่อนข้างจะสวย
ค่ะ
แล้วตัวพาโก้เองก็ ค่อนข้างจะสวยดูดีครับ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยนะคะกับบอลค่ะในงาน mai Forum ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพี่บอลมากครับ